ค่ะ
สวัสดีครับ มาจอยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เปียก
ครับ ทุกวันทุกอาทิตย์นะครับ ผมก็มีหน้าที่มาคุยกับมาจอยว่าหุ้นต่างประเทศตัวไหนที่มาจอยกำลังตามอยู่มีข้อมูลมานำเสนอให้ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้เล่นหุ้นต่างประเทศกันนะครับหุ้นต่างประเทศมีเยอะมากเลย แต่ว่ามาจอยจะเน้นไปที่ตลาดอเมริกาเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้มีหุ้นตัวอะไรครับวันนี้
มีตัว Nike กับ Etsy ค่ะ
อ่าเชิญได้เลยครับ
ค่ะ ตัวแรกนะคะ Nike นะคะ Nike เนี่ยเขาก็จะเข้าไปในธุรกิจเตรียมพร้อมนะคะ ที่จะเข้าไปในธุรกิจ Metaverse นะคะ ที่เอ่อ Facebook อ่ะเขาก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Metaverse นะคะ ก็ พวกแบบโลกเสมือนจริงนะคะ ที่เขาเอาแว่น วี อาร์ มาใส่แล้วก็เอาไปเล่นเกมหรือว่าอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
แล้วก็เขาได้ยื่นเครื่องหมายการค้าขอสิทธิบัตรนะคะ กับอเมริกาเนี่ยเจ็ดใบเพื่อเตรียมความพร้อมเนี้ยค่ะ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะคะ เขาก็ได้ไปยื่นจดสิทธิบัตรตัว Nike นะคะ โลโก้ Nike แล้วก็สโลแกน Just Do It แล้วก็แบรนด์ Nike ด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยนะคะมันก็จะมีพวกสินค้าเสมือนจริง สินค้าที่ขายในร้านค้าเสมือนจริง แล้วก็ธุรกิจ Entertainment นะคะ
อืม
แล้วก็เขาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ วันต่อมาเขาก็ไปจด Air Jordan แล้วก็ตัว Jumpman โลโก้นะคะ
อืมอืม
แต่อันเนี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรกที่ Nike เขาไปทำนะคะ เขาไปทำเมื่อวันที่ เมื่อเดือนเมื่อเมื่อปี สองพันสิบเก้า เดือนพฤษภานะคะ Jordan Brand ได้ไป partner กับ Fortnite ซึ่งเป็นบริษัททำวิดีโอเกมออนไลน์ เขาเอาตัวละครในเกมเนี่ยมาใส่รองเท้าผ้าใบ Nike นะคะ แล้วเขาก็ยังคงร่วมมือกับบริษัทเกมแพลตฟอร์มที่ชื่อ Roblox นะคะ ขณะนี้บริษัทอยู่ในระหว่างรอสิทธิบัตรที่จะไปยื่น ที่เขายื่นเมื่อเดือนเมษายน สองพันสิบเก้า นะคะ เป็น CryptoKicks นะคะ อันนี้เป็นรองเท้าเสมือนจริงในรูปแบบ เอ็น เอฟ ที อะค่ะ เป็น non fungible token นะคะ ก็เป็น crypto asset ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ซื้อขายกัน เหมือนพวกรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ Nike เนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมกับโลกเสมือนจริง แต่ในส่วนโลกความเป็นจริงนะคะ เขาก็ได้รับผลกระทบจาก supply chain โดยเขามี outlook ว่าปีหน้าเนี่ยเอ่อ รายได้เขาก็จะต่ำนะคะ เนื่องมาจากว่าระยะเวลาในการทำงานยาวนาน แล้วก็มีการขาดแคลนแรงงาน โรงงานที่เวียดนามนะคะ ก็ปิดอย่างยืดเยื้อนะคะ นอกจากนี้เขาก็ยังได้เปิดรับพนักงานนะคะ ในส่วนของดีไซเนอร์เกี่ยวกับสินค้าที่เป็นรองเท้าเนี่ยค่ะที่จะทำในโลกเสมือนจริง แล้วก็ดีไซเนอร์ออกแบบในบทบาทอื่นๆด้วย แต่ว่าอยู่ในโลกเสมือนจริงนะคะ อันนี้รายงาน ผลประกอบการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ เมื่อเอ่อ forecast ไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เหรียญนะคะ ประกาศจริง หนึ่งจุดหนึ่งหก เหรียญค่ะ แล้วก็ช่วงเดียวกันของปีก่อนประกาศที่ เก้าสิบห้า เซนต์ค่ะ Revenue นะคะ forecast ไว้ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านนะคะ ประกาศจริง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ล้านค่ะ นักวิเคราะห์นะคะเขาก็ให้ strong buy นะคะ ที่ซื้อ สิบเจ็ด คน โฮ สาม คนนะคะ แล้วก็ราคาสูงสุด สองร้อยสิบสาม นะคะ ต่ำสุด หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ราคาเฉลี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้าสาม ค่ะ แล้วก็กราฟ Nike นะคะ ก็ ก็เบรกขึ้นมานะคะ เปิด gap เมื่อเดือนพฤศเดือน July นะคะเดือนกรกฎาคมค่ะ
อ่ากรกฎา
แล้วก็มี break break มานะคะ new high นะคะ ไม่มีแนวต้านก็เลยใช้ project มานะคะ
ครับ
ก็ให้รับที่ประมาณที่เบรกมานะคะ ที่ร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ
เจ็ดสิบห้าเหรียญนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ขาย ส่วนใหญ่เขาจะไปขายตรงร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดนะคะ แต่ว่า
ครับ สองร้อยยี่สิบ
ไล่ไล่ขายไปค่ะ สองร้อยยี่สิบค่ะ
อืมไปที่สองร้อยยี่สิบ
ค่ะไนกี้
ครับ Nike จบไปซื้อที่ร้อยเจ็ดสิบห้าขายที่สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบสรุปอย่างนี้นะ
ค่ะ
อ่า ตัวต่อไปชื่ออะไรเนี่ย
ตัวตัวต่อไปเป็น Etsy นะคะ อันนี้เขาเป็น Marketplace นะคะ คล้ายๆ eBay อะค่ะ ที่ได้ค่าได้เงินจากค่า fee อะไรอย่างเงี้ยที่ร้านค้าซื้อขายนะคะ
อืม
อันนี้เป็นสินค้าเขาจะเป็นเกี่ยวกับ Creative เป็น Art Art หน่อยนะคะ อาจจะมี handmade ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาก็เร็วๆนี้เขาได้เข้าไปซื้อบริษัท Marketplace Fashion เป็นขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ ที่ชื่อ Depo แล้วก็ซื้อ Elo เซเว่น นะคะ อันนี้เขาขนานนามว่าเป็น Etsy แห่งบราซิลนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็จะไม่มีเหตุผลเลยที่ทำให้บริษัทยังไม่สามารถทำกำไร ให้กับผู้ถือหุ้นได้นะคะ
ครับ
แล้วก็เขามีประกาศ ผลประกอบการก็ดีกว่าคาดนะคะ ทั้งรายได้และกำไรนะคะ
อืม
แสดงว่า ผู้บริโภคเนี่ยก็ยังคงซื้อสินค้ากับ Etsy แม้ว่าจะมีการระบาดโควิดนะคะ
ครับ
บริษัทได้รายงานกำไรเมื่อวันที่สาม เดือนนี้นะคะ ก็ forecast ไว้ ห้าสิบสี่ เซนต์นะคะ ประกาศจริง หกสิบสอง เซนต์นะคะ
อืม
ช่วงเดือนช่วงเดียวกันของปีก่อนประกาศที่ เจ็ด เซนต์นะคะ แล้วก็ revenue นะคะ ก็ forecast ไว้ ห้าร้อยสิบเก้า ล้านนะคะ ประกาศจริง ห้าร้อยสามสิบสอง ล้านนะคะ
โอเคครับ
อันนี้นักวิเคราะห์นะคะก็ให้ซื้อนะคะ สิบ คน โฮ สาม คน เซล ศูนย์ คนนะคะ
อืมอืม
ราคาสูงสุด สองร้อยแปด สิบห้า ต่ำสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ ราคาเฉลี่ย สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็
นี่
ค่อยๆขึ้นนะคะ
อืมเบรกอืมอืมอืม
แล้วก็มีเบรกในเดือนมีนาค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่ที่ new high นะ
ก็
new high เนาะ
ใช่ new high ค่ะ
เราก็ซื้อแถวแถวนี้เลยไหม
แถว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 เบรกนะคะ
อืมสองเท่าไหร่เนี่ย สองหกศูนย์
สองร้อยห้า อันนี้สองร้อยห้าสิบหก
เอาสักสองหกศูนย์แล้วกันง่ายๆนะจำง่ายๆหน่อยนะ
สองร้อยห้า สองหกศูนย์
เออ
ค่ะ
แล้วก็ขายที่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดก็ประมาณ
สามร้อย
ร้อย สามร้อยเก้าสิบ
เจ็ด เจ็ดสิบแปด
อ๋อสามร้อยเจ็ดสิบโอเคโอเค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่โซนสามร้อยห้าสิบสามถึงสามร้อยเจ็ดสิบก็ขายแล้วกันนะ
ค่ะ
หุ้นชื่ออะไรนะเนี่ย
S C E T S Y
E T S Y ชื่อย่อมันนะ
ค่ะ
อยู่ใน NASDAQ E T S Y นะครับทวนพี่สรุปให้ E T S Y ซื้อที่สองร้อย หกสิบ ไปดูขายที่สามร้อยห้าสิบขึ้นไป
ค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด นะคะ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยค่ะ
หรือจะคุยติดต่อหา ไลน์ ไอ ดี ชื่อ
N A N A E J O Y ค่ะ
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับมาจอยครับเราเจอกันทุกสัปดาห์มาจอยจะมีหุ้นต่างประเทศพร้อมกับงบการเงินบทวิเคราะห์มาให้ฟังนะครับขอบคุณมากครับมาจอยครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
ขอบคุณ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ